สวัสดีครับ ชื่อป๋อครับ อยู่บ้านกลางเมืองราชพฤกษ์ตอนแรกเนี่ยเราเลือกหลายเจ้าเนาะพอคุณอู๋เข้ามา ก็ค่อนข้างคุยกันเข้าใจง่ายเนาะอธิบายรายละเอียดค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เวลาที่เปรียบเทียบราคาอาจจะไม่ได้ถูกที่สุดหรือแพงที่สุดนะ มันดูสมเหตุสมผลนะ เราก็เลยตัดสินใจเรื่อง MASTER HOME นะครับ พอใจมากครับ เวลาช่างเข้ามา ดูงานเนี่ยเขาก็จะมีการอัปเดตเราเรื่อยๆ ทำกลุ่มไลน์ขึ้นมาถ่ายรูปอัปเดตเรื่อยๆ แล้วก็อยากให้ปรับตรงไหนหรือว่าทำอะไรเพิ่มเติมหรืออะไรแบบเนี้ยมีการปรับเปลี่ยนสามารถคุยกับช่างได้นะครับช่างเขาก็ดูแลค่อนข้างดีเลย ดีครับ คือใช้คำว่าดีเลยแหละนะครับ เพราะว่าช่างแชมป์เนี่ยจะอัปเดตผมตลอด มีอะไรเขาจะโทรหาคอยดูแลให้ทั้งหมดเลยนะครับ ติดต่อช่างที่มาทำเนี่ยก็คุยรู้เรื่องนะครับ จัดให้หมดเลย อย่างพวกยาแนวเงี้ย ตรงกระเบื้องเนี่ยใช้ยาแนวปกติเนาะ แต่ว่าตรงขอบเนี่ยอยากให้เป็นซิลิโคน เขาก็เปลี่ยนให้ด้วย ดีมากเลยนะครับ โอ้ดีมากครับ เผอิญว่าหลังจากทำเสร็จไปได้2วันเนี่ยฝนตกหนักเลย ก็ปรากฏว่าไม่มีรั่วซึมนะครับ ทุกอย่างดีหมดทุกอย่างเลย ตรงตามกำหนดครับ ทุกอย่างเป็นไปตามที่ได้คุยกันไว้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ก็คือสิ่งที่ลูกค้ากลัวสุดเนาะ ก็คือเรื่องของ ไม่ตรงเวลาผู้รับเหมาทิ้งงานใช่ไหมครับ แต่ว่าเจ้าเนี้ยไม่น่าห่วงเนาะใช้กันมาในกลุ่มเพื่อนกันเนี่ยก็2หลังละนะครับ แล้วก็มีกำลังมีหลังที่3ที่4นะครับกำลังจะตามมาด้วย ตอนนี้ยังไม่มีนะ <laughs> ผลงานออกมาค่อนข้างเป็นที่พอใจเลย อยากให้รักษาคุณภาพนี้ไว้ หวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันอีกนะครับ <laughs> ในหลังถัดๆไปเนาะ